สบายดีพี่น้อง สบายดี โอ้ มาเบิ่งสวนหลังบ้านลุงพลดูบ่นะ มันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้ง <laughs> ลุงพลมาปิ้งหมากหลี้นไม้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ คนกุ้มเลย <laughs> ปิ้งหมากหลี้นไม้ ซื้อหมากหลี้นไม้มา 12 ดอล หมากหนึ่ง ปิ้งกินกับป่นปลา เบิ่งดู เบิ่งดูหนานผัก สวนหลังบ้านนี่ โอ้ย หนาวเลยพี่น้อง มันนี่ยังไคอยู่ มันยังบวก ยามกลางคืน ลบ -3 -4 ตายไปแล้ว ปลูกกระเทียมเมี้ยนอยู่นี่ พู้นแหละ เดือน 3 เดือน 4 พู้นแหละมันจั่งสิป่ง เป็นจั่งใดน้อ กินเอาลุงพล <laughs> ปลูกผักบัวไว้ทางใน ผักหอมลาบก็คือสิ โอ้ ยังเขียวอยู่หอมลาบ หิมะตกมาวันหนึ่งเปื่อยเบิดละ ตายไปแล้วของปลูกของฝัง พุ้นแหละ 3-4 เดือนพุ้นแหละจึงจะได้ปลูกใหม่ แคนาดาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนตลอดอยู่ ปลูกผักปลูกหยังนี่บ่ได้ซื้อดอก เบิ่งหมากหลี้นไม้ลุงพล เอาหลี้นไม้มาปิ้ง พริกเป็นลูกเขา เผา เอามาเผา เฮ็ดใหม่ๆ จักหน่อยแล้วก็ ถ้ามันอ่อนแล้วก็โอเค ใหม่ละครั้ง ถังน้ำก็ โอ้ ยังบ่ทันได้ถอกถิ่มอยู่ตัวนั้น จักหน่อยก็ มันยังอุ่นอยู่ กลางเว็นมันยังอุ่นอยู่ น้ำมันก็เลยบ่ก้าม จะได้ถอกถิ่มอยู่ โอ้ย ยามหนาวมาแล้วก็บ่มีผักมีหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตายเบิด ของปลูกของฝังก็ ว่าจะซื้อกรีนเฮาส์ดีๆ มาใส่อยู่คอร์เนอร์อยู่แจ ปลูกผักบัว หัวหอม ปลูกผักหอมลาบก็สิบ่ได้กิน แคนาดานี่แหละพี่น้อง ยามหนาวมาแล้วก็ โอ้ย หนาว ปลูกหยังก็บ่ได้อยู่ข้างนอก ปลูกได้แต่ยามร้อน 3-4 เดือนเท่านั้น ใกล้สิค่ำแล้ว ตะเว็นใกล้สิตกแล้วพี่น้อง บ่ทันมืด เดี๋ยวนี้มันมืดไว ประมาณ 6 โมงแลงก็มืดละ 7 โมงเช้าตะเว็นยังบ่ทันออก 8 โมงเช้าตะเว็นออก เป็นอะไรน้อ หมากไม้มาพุ่น ตอนนี้เผามันจนมันอ่อนๆ หมดแล้วนี่ เผามันอ่อนแล้วก็ยังเอาออก ย่างไปเบิ่งหน้าบ้านลุงพลมันเป็นอะไร ไขประตูก่อน โอ้ บาร์บีคิว ไปเบิ่งร้านหน้าบ้าน มันจะเป็น ชันลง หน้าบ้านลุงพล ฝนตกมื้อเช้า โอ้ แดดกำลังตก ตะเว็นใกล้สิตก ว้าว นี่นะ ใบตองปลิว <laughs> เต็มเบิด ลุงพล ฝนตกมื้อเช้า ตายเบิดดอกไม้ ใบตองปลิวมาเต็มเบิดหน้าบ้าน บ่ทันได้ทำความสะอาดเลย บ่หนาวปานใดมื้อนี้ มันบวก 7-8 ดีกรีคุณผู้ชม หลังบ้านลุงพลมันสิสั่นลง ยามหนาวก็ออกมาบ่ได้ โอ้ย หลังบ้าน หมากหลี้นไม้พี่น้องเอ้ย นี่เลย ปิ้งจนมันอ่อนหมดแล้วหมากหลี้นไม้ อ่อน เผามันจนอ่อนเบิด ปิดไว้จักหน่อย นี่เนาะ โอ้ย ลำบากเลยพี่น้องเอ้ย ยามหนาวก็บ่ได้ปลูกอิหยังก็บ่ได้ ตายเบิด ปลูกของฝังก็ ป๊าดโธ่ งามแท้เห็ด โอ้ จูมมัน มันสิเป็นแถวไป เห็ดนั่น นี่ โอ้ ว้าว มันเป็นหมู่เป็นแถวไป โอ้ เก็บเห็ด เก็บเห็ดพี่น้อง นี่ เป็นไง งามอีหลีเนาะ ดอกจูมคัก กำลังงามเลย จูม ลองจูมนะครับเนาะ
กินซ้ำนี่นะ แซ่บขนาดเลย โอ้ย สบายเด้
เห็ดขาว
บ่ฮู้เลยว่ามีชื่ออยู่ดอก <laughs> แต่บ่ฮู้ชื่อมัน แต่มันขาวก็เอิ้นเห็ดขาว
บ่ได้เสิร์ชเข้าไปกูเกิล มันขาวเลยเนี่ย เห็ดขาว จูมเห็ดปวกตาบ
ปาดเห็ดเผิ้ง
เบิ่งดอกงามๆ เลย อุ้ย ดอกเบิ่งดู เนาะ เป็นปุ๊บ หลายอยู่นะ มันเป็นหมู่แบบ
เหยียบเด้อเขานะ มีแต่ดอกแข็งๆ ปุ๊บๆ หอม
นี่เขาเจ้าเก็บอยู่อเมริกา อยู่อเมริกา อยู่ยุโรปเนาะ แถวเดนมาร์ก เขาเก็บ เก็บเห็ดเผิ้ง คิงมัชรูม
ลืมแบกแพ็คเด้อ
โอ้ เป็นหมู่หนึ่ง ลามไป เอาแบ็คแพ็ค โอ้ย ดินแบ็คแพ็ค โอ้ย ใบไม้ก็กำลังหล่น ได้ดูใบไม้หล่นเลยพี่น้อง หาเลาะป่า หาเลาะป่าหาเห็ด พอได้อยู่เห็ดอยู่ แคมทางเลย โอ้ย เนาะ อยู่แคมทางเลยแมว
เชื่อบ่